สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะคลิปวิดีโอนี้เป็นการทำนายดวงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยววันนี้เรามาเล่น Pick a Card กันนะคะมีให้คุณเลือกทั้งหมด3กองค่ะกองที่1กองที่2กองที่3เดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณกันนะคะในหัวข้อวันนี้ค่ะเราจะมาเจาะลึกในเรื่องของความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อเรากันนะการอ่านดวงในวันนี้นะคะอ่านในช่วงประมาณปลายเดือนพฤษภาคมจะมีผลนะตอนนี้จนถึงประมาณมิถุนายนนะเพราะฉะนั้นใครเข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วเลือกเลยจ้ะกองที่1กองที่2และกองที่3เราจะมาดูว่าความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราดูในเรื่องของกองที่1ก่อนเนาะดูไพ่กองที่1ก่อนนะคะพลังงานไพ่นะคะคำแนะนำของตัวละแม Angel ค่ะว้าวขึ้นมาใบแรกค่อนข้างดีมากเลย Heart to Heart Conversation ค่ะส่งผลในลักษณะในเรื่องของใจถึงใจการเชื่อมใจความจริงใจที่ส่งผลระหว่างคุณกับเขาเพราะฉะนั้นใครเลือกไพ่ของกองที่1นะคะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าในความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราเป็นอย่างไรกันบ้างปัดค่อนข้างจะให้คะแนนไปในทางที่มันบวกนิดนึงนะตรงที่ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมันค่อนข้างให้พลังงานด้านความจริงใจค่อนข้างที่จะสูงเนาะเดี๋ยวดูซิว่าพลังงานไพ่ของเขาเป็นอย่างไรบ้างค่ะนะพลังงานไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ของ9เหรียญค่ะ9เหรียญมักขึ้นในไพ่ของชาวราศีกัน9เหรียญให้พลังงานในเรื่องของการอุปถัมภ์ นะการอุปถัมภ์การดูแลการช่วยเหลือนะคะพลังงานไพ่ค่ะขึ้นมาเป็นไพ่ของ6ดาบค่ะ6ดาบแปลว่าแยกกันอยู่แยกกันนอนแยกทางไพ่เป็นเดทค่ะในเรื่องของความเครียดความคิดมากการรอเวลาไพ่เป็น10ดาบค่ะนะคะและพลังงานไพ่เป็นไพ่ของ1ดาบแบบนี้นะปัดบอกเลย5ใบนี้คุณน่าจะไปเจอคนที่ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไรนะมีแฟนทำตัวเหมือนไม่มีแฟนเพิ่งเลิกกับแฟนมาใช้เวลาในการตัดสินคนและเขาอยู่ในพลังงานด้านการตัดสินคุณเช่นเดียวกันเขาน่าจะรู้สึกเรื่องของการใช้เวลาในความรักความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นใครที่เลือกกองที่1สิ่งที่เขาต้องการเป็นอันดับแรกเลยต้องเข้าใจในทรงเขาก่อนเขาเป็นผู้ชายเรียบหรูดูแพงเขาเป็นผู้ชายที่มีแฟนอาจจะทำตัวเหมือนไม่มีแฟนเขาต้องการคนอุปถัมภ์เขาหรือเขาอุปถัมภ์ใครก็ได้แต่ว่าไม่ได้แปลว่าจะต้องเข้ามาเชื่อมอะไรนะเชื่อมมัดเชื่อมโยงกับเขาในเวลาอันรวดเร็วเพราะ9เหรียญค่อนข้างจะพัฒนาความสัมพันธ์ช้า มากไปกว่านั้น Heart to heart conversation ค่ะเขาจริงใจกับคุณเขาต้องการความจริงใจเช่นเดียวกันใครที่เข้ามาในรูปแบบแบบไม่ชัดเจนเข้ามาในรูปแบบแบบทรงคลุมเครือคลุมเครือเขาอาจจะไม่ชอบแล้วเขาอาจจะรู้สึกแบบนั้นกับคุณก็ได้ให้ไปดูในความเป็นจริงเขาเป็นคนที่เพิ่งจะมีเกณฑ์การจบความสัมพันธ์มาเขาเป็นคนที่ใช้เวลาในเรื่องของความรักในการตัดสินเวลาในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเขาน่าจะไม่ค่อยสมหวังในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นในตรงนี้ใครที่นะคะ เลือกกองที่1ข้อแรกเลยจงใช้ความรักความจริงใจนะคะข้อที่2ค่ะต้องเลือกบนความชัดเจนนะคะข้อที่3เข้าใจทรงเขาด้วยนะ <laughs> เข้าใจทรงเขาด้วยว่าเขาเป็นประมาณไหนไม่ค่อยสมหวังใช้เวลาตัดสินใจแล้วกับเรื่องคุณนะคะเขาเองก็จะเป็นคนที่อาจจะไม่ได้ค่อย take action มากชวนไปกินข้าวไปไหมไปชวนไปดูหนังไปไหมไปแต่แสดงออกเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไหมไม่ขนาดนั้นและรวมถึงก็ไม่ได้ต้องการความผูกมัดในเวลาอันรวดเร็วขนาดนั้นด้วยเพราะฉะนั้นกองที่1คุณกำลังเจอคนแบบนี้อยู่ไหมเป็นอาการนี้ไหมก็ให้เข้าใจด้วยนะคะเม้นมาด้วยนะว่าตรงไหมเนาะเดี๋ยวดูในเรื่องของความคิดความรู้สึกของเขาเพิ่มเติม5ใบซิว่านะในพลังงานไพ่บอกอะไรค่ะพลังงานไพ่เป็น9คทาค่ะ9คทาแปลว่าอุปสรรคปัญหาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีปัญหาเก่าอาจจะเป็นเขาหรือเป็นคุณก็ได้2เหรียญค่ะเป็นพลังงานของการไปไปกลับกลับอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะพลังงานไพ่เป็นไพ่ของ8ถ้วยค่ะเขาอาจต้องการปฏิสัมพันธ์กับคุณด้วย การที่อยากจะ move on ออกจากเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้นะคะพลังงานไพ่ค่ะขึ้นไพ่9ถ้วยค่ะ นะขึ้นไพ่9ถ้วย9ถ้วยแปลว่าเขาพยายามเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเองหรือสามารถเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองได้หรือ9ถ้วยแปลว่าเขาและคุณอยู่ในสนามออดิชั่นของกันและกันก็ได้นะและพลังงานไพ่ค่ะใบสุดท้ายค่ะเป็นพลังงานไพ่ของ6ถ้วยค่ะการอุปถัมภ์การช่วยเหลือการดูแลการเอาใจใส่เป็นพลังงานที่ต้องใช้คำว่าความผูกพัน เน้นด้วยนะว่า ตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างที่จะ เชื่อในเรื่องของโชคชะตาเนื้อคู่การไหว้พระขอพรเชื่อในเรื่องของการที่คนจะเป็นเนื้อคู่กันไหมโชคชะตานำเราแล้วเขามาเจอกันมาเราแล้วเขามาเจอกันแบบนี้นะเพราะฉะนั้นในตรงนี้ค่ะคนที่เลือกกองที่1แนะนำเลยว่า1อาจจะต้องเข้าใจในทรงความคิดความรู้สึกเขาจริงๆเพราะว่า1เขาเป็นคนที่ใช้เวลาในเรื่องของการตัดสินใจเขาผิดหวังมาเยอะไม่เร่งรีบในการตัดสินใจในเรื่องของความรักนะคะแล้วก็เขารู้สึกดีต่อคุณไหมเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เข้ามาเพื่อให้เขา move on จากเรื่องเก่าเรื่องเดิมได้มีความอุปถัมภ์ช่วยเหลือเขานะคะพาเขาไปทำบุญดูแลเขา take care เขาแต่ถามว่ามันจะลงตัวกันแบบง่ายๆไหมก็อาจจะไม่ได้ลงตัวกันง่ายๆเพราะว่าอาจจะติดเรื่องของพันธะเก่าพ่อแม่ครอบครัวหรือความห่างไกลในตรงนี้นะเพราะฉะนั้นการที่คุณจะเอาชนะคนที่คนนี้ได้นะคนนี้ได้คนที่กองที่1คนนี้ได้นะก็ heart to heart จริงๆเพราะเขาต้องการคนที่จริงใจคนที่จริงใจมันจะไม่หายไปในเวลาอันรวดเร็วคนที่จริงใจ จะแสดงออกนะแม้ว่าเราจะอยู่ห่างไกลกันหรือจะมีอุปสรรคปัญหาข้อแม้ข้ออ้างในความสัมพันธ์ของเรายังไง ก็สามารถที่จะ ประคับประคอง สนับสนุน อุปถัมภ์ช่วยเหลือ นำพาให้ก้าวสู่สิ่งใหม่ได้อยู่เสมอ เพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองที่1แล้วคุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้ตรงกับคนที่คุณกำลังเจออยู่ ก็ลองไปบริหารจัดการวางแผนให้ถูกต้องตรงตามดวงตัวเองนะเน้นเรื่องความจริงใจอุปถัมภ์ช่วยเหลือการนำพาเขาก้าวสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิม น่าจะเป็นเรื่องที่ดีมากที่สุด แล้วก็ไม่สามารถที่จะเร่งรีบได้ เพราะว่าเขาน่าจะเจ็บมาเยอะปวดอยู่นะปวดใจอยู่ แล้วก็ถามว่าเขามีเรื่องของความรู้สึกที่ดีต่อคุณไหมอย่างที่ปัดบอก เขามีความรู้สึกที่ดีแหละ แต่ว่าในความรู้สึกที่ดีในตอนนี้เวลานี้กับคนที่เจ็บมาเยอะ คิดถึงขนาดขั้นว่าฉันอยู่คนเดียวได้ ฉันเติมเต็มได้ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาก็ต้องจริงใจ นะใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ กว่าฉันจะเลือกได้ มันต้องผ่านอุปสรรคปัญหา ต้องสนับสนุนช่วยเหลือกันนำพาฉันสู่สิ่งที่ดีกว่า ให้พลังงานด้านความผูกพันและสนับสนุนช่วยเหลือ ถึงจะประสบความสำเร็จในความรักครั้งนี้นะ เพราะฉะนั้นใครที่เลือกกองแรกก็นะสู้ๆนะจ๊ะนะสู้ๆนะจ๊ะโอเคนะคะ เดี๋ยวดูไพ่ของกองที่2ต่อจ้ะ คนที่ได้ไพ่กองที่2นะคะ พลังงานไพ่ของคุณค่ะ เป็นพลังงานไพ่ว่าว้าว โอ้ my god ออกมายากมากเลยนะ ตอนสับวางสามใบก็ไม่รู้ว่า soulmate จะออกมานะ ออกมาจริงๆหรอคะใครเลือกที่กองที่2นี้ออกแนวกรี๊ดนะ <laughs> นะคะกรี๊ดตามด้วยเพราะเหมาะกับเลือกกอง2เนาะ <laughs> soulmate นะจ๊ะ soulmate เป็นพลังงานเกี่ยวข้องกับความรักเนื้อคู่คู่ครองค่ะนะถึงเวลาแล้วที่อาจที่คุณจะต้องเจอ soulmate เป็นของตัวเองก็ได้นะ เดี๋ยวดูที่ว่าไพ่10ใบนะคะของคนที่เลือกกองที่2ความคิดความรู้สึกที่เขามีความรู้สึกกับคุณยังไงนั่นอาจจะหมายถึงเขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นเนื้อคู่ของเขา แล้วก็อาจจะหมายถึงเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณด้วยก็ได้นะคะ ว้าวนะคะดูซิว่าพลังงานไพ่ออกมาบอกอะไรเพิ่มเติม กรี๊ดสิจ๊ะรออะไร <laughs> ขนลุกตามนะหนึ่งถ้วยค่ะหนึ่งถ้วยเป็นพลังงานเกี่ยวข้องกับความรักการเริ่มต้นนะหนึ่งถ้วยมักจะให้พลังงานของการที่เราเจอคนที่ใช่คนที่ดีคนที่ happy คนที่เราสามารถตัดสินใจเริ่มต้นได้นะแบบนั้นอยู่แล้วนะคะพลังงานไพ่เป็น Justice ค่ะ Justice เป็นไพ่ของชาวราศีตุลหรือคนเกิดในเดือนนั้น เป็นพลังงานของการปฏิสัมพันธ์กันในรูปแบบของถาวรก็ได้ คือ Justice เนี่ยจะมีอยู่ 2-3 มุม มุมแรกแปลว่ามุมร้ายๆก่อน มุมร้ายๆแปลว่าทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งเลิกลา เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ 3 คน 3 ความ เขียนใบหย่าก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดขึ้นคู่ไพ่1ถ้วยแบบนี้ มันอาจจะแปลว่าเราตกลงเป็นของกันและกันแบบถูกต้องตามกฎหมายก็ได้ เช่นการเขียนทะเบียนสมรสเนาะนะคะดูซิว่านะหลายคนมีเกณฑ์ เช่นถ้าเกิดว่าคุณกำลังคอนเน็กกับชาวต่างชาติอยู่เขาอาจจะพูดถึงโอเคเดี๋ยวฉันจะจดทะเบียนสมรสกับเธอแต่งงานกับเธอ เรามาดำเนินการด้านเอกสารกันเพื่อให้เธอมาเป็นคนที่นี่เดินทางมาที่นี่อะไรแบบนี้ได้นะ อันนี้ให้ไปดูในความเป็นจริงเพิ่มเติมเนาะนะคะอ่ะพลังงานไพ่เพิ่มเติมค่ะนะคะพลังงานไพ่เป็นไพ่ของคิงถือกระทาค่ะคิงถือกระทาเป็นไพ่ของคนธาตุไฟคิงถือกระทาให้พลังงานไพ่ในเรื่องของความรักที่มักจะเกี่ยวข้องกับครอบครัวไพ่เป็นเด็กถือดาบค่ะเด็กถือดาบเป็นพลังงานด้านการตัดสินใจการแอบส่องแอบดูการพิจารณาและพลังงานไพ่ขึ้น The Empress ด้วยพ่อจ๋าแม่จ๋าโอ้ยดีเลิศประเสริฐศรีคือ ในความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ พิจารณากันมามากพอสมควรในเรื่องของการแต่งงาน การที่จะลงตัวในเรื่องของความรัก การตามหารักแท้ การที่ดูคนคนนี้ว่า เฮ้ยคุณเขามองคุณในแง่ที่ว่าคุณน่ะเป็นคนที่เป็นแม่ของลูกได้ไหมแต่งงานได้ไหมมีความจริงใจกันไหมอะไรแบบนี้นะเขามันหน้าไพ่มันจะเป็นไพ่ของคนคนหนึ่งที่แอบมองหรือพิจารณาคนคนหนึ่งแล้วตัดสินใจเกี่ยวข้องกับคนคนหนึ่งซึ่ง5ใบในตอนนี้เวลานี้ ขึ้นมาในโมเมนต์ว่ามีความเป็นไปได้ว่าเขาค่อนข้างให้คะแนนคุณในรูปแบบของ soulmate จริงๆเป็นเนื้อคู่ของเขาเป็นคนที่เขาจะแต่งงานด้วยเป็นคนที่จะต้องเริ่มต้นกันแบบถูกต้องตามศีลธรรมถูกต้องตามกฎหมายเป็นการเลือกแล้วว่าคนคนนี้คือความถูกต้องในชีวิตของฉันอะไรแบบนี้นะคะ ค่อนข้างให้คะแนนดีมากพอสมควรหมอดีใจด้วยเพราะหมอก็เลือกกอง2เนาะนะคะเดี๋ยวดูพลังงานไพ่5ใบเพิ่มเติมสิว่าในเรื่องราวนะคะของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะพลังงานไพ่เป็นไพ่ของควีนถือดาบคุณอาจจะคอนเน็กกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้อยากเคลียร์อยากไฟอยากชัดเจนซึ่งพลังงานในตรงนี้อย่างที่ปัดบอกไปมันน่าจะมีเกณฑ์ของการเคลียร์ในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะไพ่เป็น7ถ้วยค่ะวิบากกรรมความรักเราเป็นตัวเลือกของเขาเขาเป็นตัวเลือกของเราค่ะไพ่เป็น7เหรียญค่ะการถอดสมการในเรื่องของความรักค่ะไพ่เป็นเด็กถือเหรียญค่ะการกลับมาการมอบของขวัญการที่ผู้ชายคนหนึ่งจะเอาอะไรบางสิ่งบางอย่างมาเป็นคำมั่นสัญญาให้กับตัวคุณและไพ่เป็น The Magician ค่ะเป็นพลังงานไพ่ของแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ที่จะมีความเป็นไปได้หรือเป็นตัวจริงในความรักความสัมพันธ์นี้เพราะฉะนั้นชาว ที่เลือกนะคะนะทุกคนที่เลือกกองที่2เนี่ยปัดบอกเลยนะว่ามันน่าจะมีสถานการณ์ที่ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาที่กำลังจะถอดสมการในเรื่องราวในตรงนี้กันอยู่ว่าเฮ้ยใช่หรือไม่ใช่เขาจะเลือกฉันไหมฉันจะเลือกเขาไหมมันอาจจะเป็นออดิชั่นของกันและกันก็ได้แต่สุดท้ายแล้วค่ะ การที่ตัวคุณและตัวเขาถอดสมการในเรื่องนี้มากพอ ไม่ว่าจะเรื่องนี้จะออกไป ในความจริงเป็นทิศทางไหนก็ตามนะปัดค่อนข้างให้คะแนนไปว่าการกลับมาในความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเป็นแนวโน้มไปในทิศทางที่บวกมากขึ้นมันมีการ พิจารณาตัดสินใจนะ ถอดสมการในเรื่องนี้ดีแล้ว แล้วในตรงนี้ค่ะ มันมีการเคลียร์ความสัมพันธ์ มันมีการเลือกเรียบร้อยแล้ว แล้วแนวโน้ม เพราะความเป็น soulmate นี่แหละ มันเลยนำพาคนคนหนึ่งกลับมา เพราะความเป็น soulmate นี่แหละ มันทำให้คุณเลือกเขาและเขาเลือกคุณ แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่คุณมีเกณฑ์ของการตัดสินใจที่จะคุยกันเคลียร์กัน แล้วอยากจะเดินหน้าความสัมพันธ์ที่มันถูกต้องสักที เพราะฉะนั้นใครที่เลือกกองที่2แล้วอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ตรงนี้แล้วอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ add ไลน์ปัดโหรา 99 นะ กรี๊ดด้วยเนาะ <laughs> กรี๊ดด้วยเนาะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองที่2ความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ ค่อนข้างจะให้คะแนนดีมากพอสมควรเลย ก็คือเขาต้องการที่จะถึงขนาดขั้นคบแบบแต่งงานเป็นอนาคตเนาะนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะนะคะ คนที่เลือกกองที่3ดูซิพลังงานไพ่ขึ้นอะไรเอ่ย Stay optimistic about your love life คำแปลของไพ่ใบนี้มันบอกถึง positive thinking มันเหมือนเราอาจจะต้องคิดบวก หรือยืนอยู่ในจุดที่มันเป็นพลังงานบวก คิดบวก จุดยืนที่มันดีกับชีวิตเรา เนาะประมาณนี้นะอ่ะโอเค เดี๋ยวดูซิว่าพลังงานไพ่5ใบออกมาบอกอะไรเพิ่มเติมทำให้คุณได้พลังงานไพ่แบบนี้ ถ้าถามเรื่องความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อเรา เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบคนคิดบวก อ่ะพูดง่ายๆก่อน หรือคนที่นำพาชีวิตเขาไปสู่สิ่งที่มันเป็น positive มากกว่านี้ โอเค เข้าใจตรงกันนะ <laughs> อ่ะ ดูซินะ คนที่เลือกกองที่1คือต้องการคนจริงใจ คนที่2ถ้าเลือกกองที่2แปลว่าเฮ้ยเขารู้สึกว่าเราเป็นเนื้อคู่เขา ส่วนเลือกกองที่3เขาอาจจะชอบคนที่ทัศนคติผิดกับข้อแรกเนาะ ข้อแรกเนี่ยชอบใจมาก่อนเลยใจต้องจริงใจนะ แต่อันนี้เขาเลือกคนที่ทัศนคตินะมากไปกว่านั้นอาจจะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์นะคะ ที่มันดู positive ไปในทิศทางเดียวกัน แล้วมันถึงจะไปในทิศทางเดียวกันได้นะไปด้วยกันได้นะเดี๋ยวดูพลังงานไพ่เพิ่มเติมซิว่านะคะพลังงานไพ่ที่เขามีต่อเราเป็นยังไงคะไพ่เป็น6คทาค่ะ6คทาเป็นพลังงานไพ่ที่บอกถึง การให้โอกาส ชอบนะ10ถ้วยค่ะ งาน wedding แต่งงาน การไหว้พระ การขอพร The Emperor ค่ะ คุณอาจจะ connect กับชาวต่างชาติอยู่ มีสี มีตำแหน่งต่างวัยก็ได้นะพลังงานไพ่เป็นไพ่ของ1เหรียญค่ะนะค่อนข้างชัดเจนเรื่องต่างวัยต่างชาติต่างศาสนานะ เป็นการเปิดโอกาสเข้ามาในความสัมพันธ์ แบบนี้ คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่เคยคบชาวต่างชาติหรือต่างวัยมาก่อนก็ได้นะในไพ่กล่องนี้นะ แต่ก็คือเปิดโอกาสเข้ามาในความสัมพันธ์ เพราะว่าอาจจะเป็นคุณหรือเขาที่ตามหาในเรื่องของ10ถ้วยอยู่ก็คือรักแท้เนาะ และพลังงานไพ่ค่ะ ขึ้นเป็นไพ่ของคิงถือถ้วยค่ะ อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีกรกฎชาวราศีเมษ มันเป็นเรื่องของการตามหารักแท้จริงๆ แล้วมันมีแนวโน้มว่าการเปิดโอกาสในครั้งนี้แม้จะมีความต่าง ความห่างไกล แต่เป้าหมายทั้งสองฝั่งอาจจะเหมือนกันก็คือคิงถือถ้วยก็คือความรักครอบครัวและเป้าหมาย และคุณกำลังตามหาคนที่นำพาตัวเองไปสู่ ทัศนคติที่บวกนะคะเลือกคนที่ทัศนคติหรือไลฟ์สไตล์เดียวกันนะคะอาจจะไม่ตรงสเปคกันบ้างนะเช่น ผิวเขาคล้ำอ่ะเขาอายุมากอ่ะอายุน้อยอ่ะไม่เคยมีแฟนอายุน้อยไม่เคยมีแฟนผิวคล้ำไม่เคยมีแฟนเป็นชาวต่างชาติไม่ค่อยชอบต่างชาติสักเท่าไหร่ไม่ค่อยชอบราชการไม่ใช่ชอบตำรวจนะแต่ก็เปิดโอกาสนะพูดคำง่ายเปิดโอกาสเพราะว่า อาจจะไปไหว้พระขอพรมาแล้วคนคนนี้เข้ามาพอดีหรือก็กำลังรู้สึกว่ากำลังตามหาความ happy ending ในชีวิตแล้วพอดีว่าคนคนนี้ที่เรายังไม่รู้สึกว่าตรงตามสเปคแต่กลับกลายเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดี พูดคุยกันแล้วมันนำพาในเรื่องของการเปลี่ยนทัศนคติได้แล้วไลฟ์สไตล์อาจจะใกล้กันหรือมีเป้าหมายที่คล้ายกันแบบนี้นะนะคะเดี๋ยวดูซิว่านะคะพลังงานไพ่5ใบออกมาบอกอะไรเพิ่มเติมค่ะ อัศวินถือถ้วยค่ะอัศวินถือถ้วยแปลว่าการจีบ <laughs> เป็นไพ่ของชาวราศีพิจิกนะการจีบการ take care การดูแล นะคะค่อนข้างให้พลังงานที่ดีมากนะคะไพ่เป็น Hermit ค่ะบอกแล้วว่าต่างวัยต่างชาติต่างศาสนามาเต็มคุณทบทวนในเรื่องนี้พักมากพอสมควรแต่ด้วยตรรกะและเหตุผลคุณอาจจะเห็นคนคนนี้ให้โอกาสในความสัมพันธ์อาจจะเป็นคุณหรือเขาที่ให้โอกาสในความสัมพันธ์และอยากจะเดินหน้าต่อ นะคะแล้วก็พอคนคนนี้เข้ามาในชีวิตนะคะ สิ่งที่เขารู้สึกก็คือคุณนำพาเขาไปอยู่ในทัศนคติดีๆเช่นพาเขาไปไหว้พระพาเขาก็คือนำพาชีวิตเขาอะอาจจะเพิ่งคบกันแล้วก็กลายเป็นว่าเฮ้ยเขาได้งานได้ตำแหน่งอะไรแบบนี้นะ detail ให้เนาะนะคะพลังงานไพ่เป็น7คทาค่ะนะอาจจะเกี่ยวข้องคนเกิดวันเสาร์โดยชาวต่างชาติใช่ไหมนะคะ The Moon ค่ะ The Moon เป็นไพ่ของชาวราศีมีนนะคะและพลังงานไพ่เป็น Lover ค่ะก็มีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะรู้สึกไม่ค่อยมั่นอกไม่ค่อยมั่นใจว่าในความสัมพันธ์นี้มันคือ รักแท้เนื้อคู่แต่ Lover อะที่ขึ้นคู่ไพ่ The Moon เนี่ยมันก็แปลว่าคนที่ใช่ในเวลาที่ผิดก็ได้นะ Lover ขึ้นคู่ The Moon เนี่ยมันแปลว่าคนที่ใช่ในเวลาที่ผิดก็ได้หรือมันแปลว่าเนื้อคู่ก็ได้แต่ความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้เปิดเผยอะไรมากหรือชัดเจนอะไรมากนะคะแล้วก็อย่างไพ่เจ็ดคทาเนี่ยมันแปลว่า2-3ซ้อนก็ได้หรือทั้งหมดทั้งมวลนี้อาจจะแปลว่าต่างชาติหรือคนเกิดวันเสาร์ก็ได้ มันอาจจะให้พลังงานที่ เขาเรียกว่าอะไรอะพยายามอยู่กันบนความต่างที่ลงตัวเพราะ stay optimistic ใช่ไหมยืนอยู่ในแง่บวกนะมันเป็นความต่างที่เรากำลังหาความลงตัวและยืนอยู่ในจุดที่เป็นแง่ดีเพราะฉะนั้นนะคะ เขาคิดเขารู้สึกอย่างกับคุณอย่างไรบัดมองว่า มันเป็นเรื่องของการให้โอกาสในความสัมพันธ์และพยายาม ไม่ใช่คำว่าพยายามสิ การให้โอกาสในความสัมพันธ์แล้วมองว่ามีความเป็นไปได้ว่าเราสองคนแม้ว่าจะถูกความต่างเป็นข้อแม้ แต่ก็มองโลกในแง่ดีว่าเราจะสามารถไปด้วยกันได้ และเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ทัศนคติที่ดี และสามารถที่จะไปกับเขาได้แม้ว่าจะมีเรื่องของความต่าง คุณอาจจะเป็นคนที่แบบพยายามนำพาหรือแก้ไข หรือพยายามปรับจูน ปรับตัวเอง ปรับความเข้าใจ พยายามทำอะไรให้มันดูลงตัวด้วยทัศนคติบวกอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเรื่องราวที่เป็นประเด็นเป็นปัญหาที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขา เขาค่อนข้างจะแฮปปี้ตรงที่คุณมักจะพยายามนำพาเขาสู่ทางที่ดีนำพาเขาอยู่บนความเป็น positive thinking นะเพราะฉะนั้นในตรงนี้ปัดมองว่าเป็นความบวกมากๆนะคะสำหรับใครที่เลือกกองที่ 3 เลย เพราะฉะนั้นความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณยังไง เขามองว่าคุณเป็นคนทัศนคติดี และนำพาเขาสู่ชีวิตที่ดี แม้ว่าจะมีความต่างกันในความสัมพันธ์ ก็นะคะ พยายามนำพาปรับจูนแก้ไขไปในทางที่ดี นั่นคือสิ่งที่เขาคิดต่อคุณนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่นะคะสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวแอดไลน์ปัดโหรา 99 นะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 ถูกใจกองไหนแม่นไหมตรงไหมพอใจมากน้อยแค่ไหน ก็ฝากคอมเมนต์มากันด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ